สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านอมชาแนลนะเจ้า วันนี้จะมาทำแกงผักปลังใส่แหนมนะเจ้า หรือบ้านป้านอมเรียกว่า แก๋งผักปั๋งใส่จิ้นส้มหมูเจ้า ก็มีผักปั๋งยอดงามๆ นะเจ้า นี่เจ้า เก็บสดๆ เลยเนาะ ใส่แหนมหมูเจ้า จิ้นส้มหมูเนาะ มีส้มมะกรูดตวยนะเจ้า อันนี้ใส่ส้มมะกรูด แล้วก็มะเขือส้มตวยนะเจ้า พริกแดงๆ นั่นเป๋นลูกโดดนะเจ้า ทีนี้เฮามาดูเครื่องพริกแก๋งกั๋นก่อนนะเจ้า ก็มีพริกสดนะเจ้า ใส่ทั้งพริกแดงพริกเขียวเนาะ แล้วมีจะไคร้ซอย มีกระเทียม หอมแดง เกลือเจ้า แล้วก็ปลาร้าสับละเอียด ชูรส รสดีเจ้า เฮาไปโขลกพริกกั๋นก่อนเจ้า โขลกพริกพอแหลกแล้วนะเจ้า แล้วก็เอาปลาร้าสับละเอียดเนาะ ลงไปโขลกกับพริกนี่เลยนะเจ้า พักไว้ตรงนี้ก่อนนะเจ้า ป้านอมจะไปเด็ดผักก่อนเนาะ เอามะเขือส้มใส่ไปในครกนี่เลยนะเจ้า โขลกกับพริกนี่เลยเนาะ ตั้งหม้อต้มน้ำเดือดนะเจ้า เอาพริกลงไปเลยนะเจ้า พริกตี้โขลกนี่เนาะ ตักน้ำมาล้างครก ใส่น้ำล้างครกลงไป ปรุงรสไปเลยนะเจ้า ผงปรุงรส ชูรสนิดหน่อย แล้วก็เอาผักปั๋งลงไปเลยนะเจ้า ตามด้วยแหนมหมูเจ้า ลูกโดดเนาะ ใส่ไปเลยเจ้า ตามด้วยน้ำส้มมะกรูดเจ้า ชิมก่อนเจ้า อร่อยเจ้า ลำขนาดเลยนะเจ้า หอมส้มมะกรูดเนาะ หอมผิวมะกรูดเจ้า สุกแล้วนะเจ้า ทีนี้เฮาไปตักใส่ถ้วยกั๋นเลยนะเจ้า ปิดไฟ ก็ได้หน้าต๋าประมาณนี้เลยนะเจ้า แกงผักปลังใส่แหนมนะเจ้า ก็ขอขอบคุณนะเจ้าตี้เข้ามาชมเนาะ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อป้านอมทำคลิปใหม่ๆ ต่อไปนะเจ้า แล้วปะกั๋นคลิปหน้า สวัสดีเจ้า